สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมมื้อนี้ยายวาด พาพี่พาน้องมานั่งกินขนมจีนค่ะพี่น้อง น้ำยาอันนี้น้ำยาปลาค่ะพี่น้องน้ำยาปลานี่ น้ำยาป่าปลาทูกับคนทุกการรับชมนะคะ พี่น้องมาค่ะมามามา วันนี้ยายวาด พาพี่พาน้องมา ขนมจีนคือเก่าพี่น้อง ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะพี่น้อง ไปออกกำลังกายมาเมื่อยๆอยากกินขนมจีนค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปแล้วช่วงเฮ็ดบ่ได้ถ่ายค่ะพี่น้อง ช่วงเฮ็ดยายวาดบ่ถ่ายเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายวาดถ่าย ช่วงเฮ็ดอยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะที่เฮ็ดขนมจีนน้ำยาเนาะพี่น้องเนาะ ยายวาดเฮ็ดแล้วๆก็เลยเอามานั่งกินให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกับยายวาดค่ะพี่น้อง กินขนมจีนมื้อนี้ ออกจากที่มา ออกกำลังกายเมื่อยๆหิวก็บ่ฮู้สิกินหยังเนาะพี่น้องเนาะเบื่อค่ะพี่เบื่อ ก็เลยเฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่าค่ะพี่น้อง น้ำยาป่าลูกชิ้นปลาทูค่ะพี่น้องง่ายๆเฮ็ดแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง น้ำยาปลาร้ากะปินะพี่น้องเนาะ กินกับผักค่ะพี่น้อง กินกับผักกินกับผักนะคะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆน้องกันค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ครับ มีใบแมงลัก ผักทั้งทุกอย่างเนี่ยล้าง แช่แม็กกิ้งโซดาเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ล้างแล้ว อันนี้คือของโปรดยายวาด ลูกได้เด็ดค่ะพี่น้อง กรอบๆยายวาดมากินกับน้ำพริกมากินกับทุกอย่างอ่ะพี่น้อง เอาพี่น้องมา แซ่บๆเหมือนกันค่ะ แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ พี่น้อง น้ำยาป่าปลาทู เข้มข้นเข้มข้น ถ้ามักเผ็ดกะ พริกป่นโรยหน้าได้ค่ะพี่น้อง อันนี้ ยอดมะกอก ใบมะกอกอ่อนค่ะพี่น้อง กินกันแล้วมันสิเปรี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเป็นเปรี้ยวๆยอดมะกอก มันก็ใส่น้ำ ล้างอย่างสะอาดแช่น้ำไว้อย่างโดนแล้วก็แช่น้ำขิงโซดาไว้นะพี่น้องเนาะ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย แซ่บคัก ผักก็มีแต่ผักแซ่บๆบ้านพี่น้อง แล้วก็ยาว กรอบๆ แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
ชายที่มีอาการชาที่แขนขา
ใบบักกอกอ่อนเปรี้ยวพี่น้องเปรี้ยวแซ่บ
ปัสสาวะบ่อยตอนกลาง เพียเวียนศีรษะ
มีผักกระโดนก็มีแล้วค่ะเด้อ
น้ำหนักลดเร็ว น้ำหนักขึ้นเร็ว
ผักกระโด
ไม่เป็นเบาหวานชนิดที่ 1 เบาหวานชนิดที่ 2เบาหวานขณะตั้งครรภ์
น พี่น้องผักกระโดนผักกระโดนน้ำเด้อค่ะนี่ ผักกระโดนน้ำค่ะพี่น้อง
มีความต้องการทางเพศลดลง
กินพร้อมกันเลยกับ
เบอร์ 9 9 ปี 5 นาทีค่ะ
ยอดบักกอกแล้วก็ใบ แมงลักค่ะพี่น้อง
7 นาทีเพียงทานวันละ2ครั้งเท่านั้น หลังใช้3วันจะไม่มีอาการชาตามเท้าตามมือและตามครากบัวอีกต่อไป หลังใช้ 10 ครั้งติดกันหลับสบายหมดอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน
แซ่บผักพี่น้องแซ่บผัก
หลังใช้คอร์สเดียวผู้ป่วยจะหายขาดโดยไม่กลับมาเป็นซ้ำอีก ใช้ครั้งเดียวสุขภาพดีตลอดชีวิต และที่ช่วยให้ผู้ป่วยโรคเบา ที่มีสุขภาพที่ดีคืออะไร
พี่น้องกินก็บ่มีความสุขเด้อค่ะกินก็ยาก กินก็ยากค่ะพี่น้อง มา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  แซ่บน้ำกันค่ะพี่น้องแซ่บน้ำกัน แน่นด้วยเครื่องค่ะพี่น้อง แซ่บมันดี อันจ้าอาบน้ำอยู่ บอกว่ามันกินเป็นหมูย่าง เด้อมาเด้อค่ะมาเด้อทุกท่านทุกคนมากินน้ำกันค่ะพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อ มากินน้ำกันค่ะพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บเด้อค่ะเด้อมากินน้ำกันค่ะพี่น้อง โอ้โหแน่สิลงคลิปเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มาจากแน่สิลงคลิป ก็ ขั้นสิเอาน้ำยาเฮ็ดน้ำยาลงคือเก่าก็เฮ็ดไปแล้วก็เลยเอา มานั่งกินให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกับยายวาสเนาะค่ะเนาะ โอ้ยน่าธุรกิจร้อยล้าน เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อพี่น้องแป๊บเดียว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง มากินต่อกินต่อกินต่อแซ่บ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 อ๋อ ธุรกิจหลาย ผักกระโดน กับงานประกอบ มันเปรี้ยวนี่พี่น้องเปรี้ยวเปรี้ยวกับปลาใส่กันแซ่บค่ะ ถ้าเฮ็ดเอาเองมันสิแซ่บค่ะพี่น้อง ถ้าซื้อเข้ามาบ่ถือไปของมันบ่แซ่บ หรือแม่นเจ้าของหิวข้าวบุ ออกกำลังกายมา ออกกำลังกายมามีเมียเจ้าของหิวข้าวก็เป็นบ่วะ เลยแสบไปเบิด มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อันนี้ค่ะพี่น้อง ฟินครับแซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย วันนี้ว่าน่าลงคลิปกินให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ลงคลิปกินให้พี่น้องเบิ่ง มีผู้ใดมากินผักพยาบาลบ่ค่ะ ยอดนี้ผู้ใดกินเป็นบ่ค่ะพี่น้อง ยอดประกอบ ยอดมะกอกอ่อน พี่น้อง ยอดอ่อนๆ ยอดมะกอกยอดผักกระโดน พี่น้อง ผักย่างงามเลยพี่น้อง ผักย่างหลายเลยค่ะพี่น้อง กินกับแกงไตปลากระแซ่บด้วยพี่น้องเด้อผักหลายๆเนี่ย ฟินเลยแหละพี่น้องปลาทอดแกงไตปลา แซ่บพี่น้องผัก พี่น้อง มะม่วงสุก มะม่วงสุกต้นเจ้าของค่ะพี่น้อง ต้นยำหน้าบ้านเจ้าของนะคะเด้อนี่ มะม่วงเจ้าของเองพี่น้อง ต้นของเจ้าของอยู่หน้าบ้าน โอ้แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ ไม่ได้บอกเล่นเด้อนี่แซ่บอีดี แซ่บครับแซ่บเนี่ย ยอดผักกระโดน เนี่ย ญาติมะกอก กินกับ อีหยังก็เขาเอิ้นลาบเลือดหมูเราไปขัวนะแม่พี่น้อง ไม่ถือกันคักเด้อแซ่บ กินกับข้าวเหนียวบัดนี้ พี่น้อง เครื่องหลายค่ะเนี่ยแบบ นี่แต่เครื่อง แซ่บ แซ่บแห้ง พี่น้อง ไปมักเผ็ดลูกโดดก็มีแล้วค่ะเด้อ ลูกโดดลูกโดด กระโดดกระโดด มาพี่น้องมามามาแซ่บแซ่บค่ะแซ่บ ระหว่างนี้ก็คือกินอ่าง ก็มีแนวลงคลิปนะพี่น้อง เป็นน้ำยาก็เฮ็ดไปแล้ว มื้อนี้อยากกินขนมจีนพี่น้อง อยากกินก็เลย ลงคลิปไปแล้วครับก็เลยมาเอา กินซะ ขนมจีนทำได้หลาย แซ่บค่ะพี่น้องครับครับ เข้มข้นขนาดได้น้ำยา เครื่องหลายพี่น้อง ว่าอยู่ไกลแย่เกอาอายุไกลกันก็ได้กินนำกัน เดี๋ยวยายวาดเบิ่งเวลากันพี่น้อง แซ่บ อีกคำหนึ่งนะ ปวดโพปวดโพปวดโพโม่แตง โม่แตงมาล้างปากก่อนเถอะ ปวดโพบกโม่บกแตง แตงโมพี่น้อง แตงโมแบบนี้ค่ะ แต่กล้องใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องซื้อมาดีละลูกมันลูกง่ายมันกินไม่ทันดอก คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปให้ยายวาส ขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กด love กดกระดิ่งดำให้ยายวาสด้วยค่ะเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไป ห่อน้ำยาขนมจีน กินขนมจีนนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มะม่วง หวานเจี๊ยบพี่น้องมะม่วงหน้าบ้าน ที่ต้นหน้าบ้านค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกคนบ๊ายบายสวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด love ให้ยายวาสด้วยค่ะเด้อกดกระดิ่งดำให้น้ำนะคะพี่น้องสวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ